ตามเหมียวมาที่พักตกปลา
ชโลมที่พักคาเฟ่
อำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดที่พักสวยวิวดีแบบไม่ต้องข้ามเกาะสะพานตกปลาให้ยาวมากสายตกปลาติดแกรมจะต้องไม่พลาดที่นี่จ้ะเข้าที่พักเหมียวแวะซื้อกุ้งเป็นที่ร้านเบอร์ติดต่อตามนี้อยู่แสงตุ้งนี้เหมียวจัดตัวสี่บาทมานั้นเราก็ปักหมุดไปที่ชโลมคาเฟ่ได้เลยติดต่อที่แผนกต้อนรับที่จอดรถอย่างดีเลยพักตกแต่งสวยมาก
มี ใคร ก่อน นี้ วัน จาก มาถึง มี ที่
ด้านหน้าเห็นวิวทะเลและสะพานตกปลา
ด้านหลัง
เป็นวิวภูเขา mood ดีมากเพื่อนว่ายน้ำที่วิวมองเรียบไปกับทะเลสระตื้นสำหรับเด็กด้วยสายถ่ายรูปมาที่ตกปลาดีกว่าสะพานเขาขับรถไปตกปลาดีกว่าสะพานเขายาวมาก
สระ มี ใคร สะพาน สะพาน
เราสามารถขับรถไปจอดที่ปลายสะพานได้เลยรถเสร็จตรงนี้จะมีก็มีสะพานยาวเข้าไปอีก
จอดรถ
และถ้าใครตกปลาได้ไซส์ห้าโลขึ้นไปเสื้อฟรี
แจก
ลองตีเหยื่อปลอมหาปลาใหญ่อยู่หลายสงสัยวันนี้ไม่มีดวงได้เสื้อได้ปลาใหญ่กับเขา
สงสัย
ปลาใหญ่ต้องรอเขาเวียนมาเราไปหาหยอดตกปลาประจำถิ่นดีกว่า
งั้น
สไตล์เหมียวชอบหยอดตามเสาอยู่แล้วไม่ว่าจะเดินหยอดเสาไหนก็ได้เก๋าทุกเสาเลยจ้า
และ
วันนี้เหมียวตกได้ปลาเก๋าตั้งแต่ไซส์อนุบาลยันประถมเลยนะ
ดูแล้วเจ้าสายบัว
ข้างปานก็เยอะมากจริง
อ่า
และปลาหางควายไม่เคยตกได้เลยเนี่ยครั้งแรกตัวเบ้อเร่อเลย
แค่นี้นะ
และช็อตนี้งัดซะแรงกลัวติดตอโอ้โหปลาบินเลยจ้ะ
ดูดู
ตกเย็นเราก็เดินเลาะๆหาเคาะไปเรื่อย
ตุ๊กแก
เก๋าตุ๊กแกก็มีนะ เก๋าที่นี่มีครบทุกสายพันธุ์เลยจ้ะ
เฮ้ยอังเกย
ได้อังเกยแว้นมาด้วย ปลาเก๋าไซส์แว้นก็ตามมาติดๆเลย ตกค่ำเราก็ได้อังเกยไซส์ดีมาอีกหนึ่งตัวนะจ๊ะ ที่พักบรรยากาศตอนกลางคืนดีมาก เช้าวันนี้อากาศดีมากเลย มาลองหย่อนต้นต้นสะพานกันบ้าง นี่แน่ต้อนรับด้วยข้างปลาและอังเกยจ้า อาหารเช้าเขาเสิร์ฟให้ถึงหน้าห้องเลยจ้ะ ชอบที่นี่จัง ตกปลาเหนื่อยๆก็แค่เดินไปซื้อเครื่องดื่มที่คาเฟ่ แล้ววันนี้ก็ยังได้ปลาเก๋ารัวๆเหมือนเมื่อวานเลย แต่วันนี้มีไซส์จานมาแล้ว โตกว่าเมื่อวานเยอะ ที่นี่คือปลาเก๋าเยอะมาก และเวลาตกได้ก็จะตกได้ตามกันติดๆแบบนี้เลยจ้ะ
โอ้ตัวเล็ก ข้างปาน
วันนี้ได้ไซส์ดีกว่าเมื่อวาน ตกปลากันเพลินมากสนุกมากจริงๆ ปลาที่ตกได้เอาไปให้ที่คาเฟ่ทำอาหารได้ด้วยนะ นี่ได้ปลาเก๋าไซส์จานอีกแล้ว ลอกคันหน้าดินลั่นอุตส่าห์ดีใจ ที่ไหนได้พี่เล้งเองจ้า เรานั่งตกนั่งวัดกันเพลินๆถึงเย็นเลย ถ้ากุ้งหมดไม่ต้องกลัวขาดตอนจ้ะ โทรไปเบอร์นี้เขาจะส่งถึงชโลมเลย แล้วไปดูกันตัวนี้อะไรกดคันแรงมาก
กดขี้ลิงไซส์สวยจ้า
เผลอแป๊บเดียวค่ำพรุ่งนี้ต้องกลับแล้ว
ถ้าชอบก็ตามมานะ
ถ้าการหาที่พักตกปลาคือความสุขเราคือเพื่อนกันเหมียวมาเดี๋ยวพาไปเที่ยวอีก
กดติดตาม